สวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ ติดตั้ง Windows ผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับผม โดยการใช้วิธีโดยใช้วิธีการ Ghost ผ่าน ยู เอส บี นะครับผม หรือแฟลชไดรฟ์นั่นแหละครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ไปเตรียมไฟล์มานะครับผม ไฟล์ก็จะมี สอนในคลิปนะครับว่าการวิธีการลงไฟล์วิธีการ ทำเตรียมพร้อมไฟล์ในการ Ghost นะครับผม ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับผม ก็ไปดูในคลิปกันก่อนได้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับเมื่อเราได้เตรียมพร้อมแล้วนะครับผม เตรียมอุปกรณ์ก็คือ ยู เอส บี Flash Drive นะครับ หกสิบสี่จิกนะครับผม ลงโปรแกรมเรียบร้อยนะครับในนี้ก็จะเป็นพร้อมอ มีโปรแกรม Ghost แล้วก็ Windows นะครับผม ซึ่งเป็นไฟล์ Ghost นะครับ โอเคจากนั้นนะครับผม เราก็ไปเตรียมที่โน้ตบุ๊กเราได้เลยครับ ตรงนี้นะครับผม เปิดเครื่องขึ้นมาครับ เสียบเสียบไฟได้ก่อนนะครับผม เสียบไปที่ช่อง ยู เอส บี ก่อน โอเคเมื่อเราเสียบแล้วเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องแล้วกด เอฟ สอง นะครับสำหรับเครื่อง Acer นะครับผม กด เอฟ สอง นั่นเลยครับ อ่าก็จะมาหน้า เมนู BIOS นะครับผม เลื่อนมาตรงเมนู Boot ครับซึ่งเราจะตั้งให้เป็น Boot ผ่าน ยู เอส บี นะครับผม โอเคเราก็ต้องเลื่อนนะครับเนี่ยนะ อันที่สองเนี่ยนะครับผมความสำคัญก็ต้องให้ไปอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับผม เราต้องเลื่อนขึ้นไปนะครับโดยการกด เอฟ หก นะครับ อ่า เอฟ หก นะครับเลื่อนขึ้น เอฟ ห้า เลื่อนลงนะครับผม อ่าจากนั้นกด save ครับ เอฟ สิบ นะครับผม เอฟ สิบ เนี่ยจะเป็นตัวกด save อ่ากด Yes Enter ได้เลยครับ อ่า ตอนนี้ โปรแกรมที่เราลงไว้นะครับ ที่เป็นโปรแกรม Ghost นะครับผมก็จะ บูตขึ้นมานะครับผมเปรียบเสมือนเป็น Windows เล็กๆนะครับผมไว้คอยจัดการ ย้ายไฟล์ย้ายอะไร ก่อนที่เราจะ Ghost หรือล้างเครื่องลง Windows ใหม่นั่นแหละครับผม อ่า ไป จากนั้นนะครับ เมื่อมาเมนู Ghost แล้วนะครับผม ก็มาที่ หลายคนหลายๆท่านนะครับ อาจจะใช้ เค เค ดี Windows แปด พี อี ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมก็คือ Mini Windows เอ็กซ์ พี เนี่ย สามารถใช้ได้ แทบทุกตัวนะครับ จะไม่ Error นะครับ จะไม่ปรากฏผล Error ขึ้นมาเวลาเราจะ Ghost นะครับผม Mini เอ็กซ์ พี เนี่ย ใช้ได้ ก็ใช้ได้แล้วครับผม ไป กด Enter นะครับ เลื่อนมาตรงที่ Mini เอ็กซ์ พี แล้วก็กด Enter จากนั้น แพลตฟอร์ม ในการ เอ่อ Ghost นะครับ ก็จะเด้งขึ้นมา จะเหมือนเหมือนแบบ Windows เล็กๆนะครับ ว่าจัดการเวลาเรา ลืมที่จะเก็บไฟล์ ในเครื่องนะครับ หรือว่าตอนขณะที่ว่า เราใช้งานอยู่นั้นนะครับ Windows เราเสีย เราไม่สามารถที่จะเก็บไฟล์ได้ เก็บไฟล์ย้ายไฟล์ได้นะครับ แต่เนี่ยเราสามารถ เก็บไฟล์ได้นะครับผม มาจัดเก็บไฟล์ได้ Windows ก่อนเราเสียแล้วไม่เป็นไรครับ เราสามารถมาทำในนี้ได้นะครับผม อ่านี่ครับ My Computer เหมือน Windows เอ็กซ์ พี ทั่วไปครับ นี่ครับ Windows เก่านะครับ ซึ่งเป็น Windows เจ็ด นะครับผม แต่ผมจะลง Windows สิบ นะครับ ตอน ครั้งใหม่เนี่ย ครั้งล่าสุดที่ผมจะลงเนี่ย คือจะลงให้เป็น Windows สิบ นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถไปย้าย ย้ายได้ C ย้าย อะไรได้หมดนะครับผม นี่ครับ พวก Document User อืม นะครับผม สำหรับท่านที่จะย้ายงาน แต่ว่านี่ผมไม่มีอะไรจำเป็นนะครับ ผมก็จะล้างเครื่องเลยนะครับผม โอเค ไปเข้าเรื่องเลยครับ จากนั้นนะครับ เมื่อมา Windows นี้แล้วนะครับ หรือว่าท่านที่ จะเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม คราวนี้ก็จะเป็นการโค้ด Windows นะครับ หรือการลง Windows เองครับ มาตรงนี้ครับผม Ghost สามสิบสอง นะครับ ไม่รู้มองเห็นไหมครับ นี่ครับ Ghost สามสิบสอง ตรงนี้นะครับ โอเค คลิกเข้าไปครับ ก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับผม พอเด้งหน้าขึ้นมากดโอเคครับ จากนั้นนะครับมาที่ local partition ครับ local นะครับใหม่นะครับ มาที่ local partition from image ครับ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราก็มาเลือกหา ตำแหน่ง drive นะครับผม ตำแหน่ง drive ที่เป็น flash drive ของเรานะครับผม ที่เราเอาไฟล์โปรแกรมเข้ามาใส่ นะครับ นี่นะครับ ของผมก็จะเป็นตัวนี้ ผมจะลง ในนี้นะครับ ผมมีสามไฟล์ก็คือ Windows เจ็ด นะครับ Windows เจ็ด Windows สิบ หกสิบสี่ บิต นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไอปีพศของ Windows นะครับ ที่มีการอัปเดตมานะครับ จากนั้นกดไฟล์นะครับ ที่เราต้องการเมื่อกี้นะครับ ที่เราจะลง Windows อะไรนะครับผม กดโอเคครับ จากนั้นกดโอเค มาเลือกฮาร์ดดิสก์ครับ อันนี้จะเป็นฮาร์ดดิสก์ในเครื่องนะครับ หรือเป็น เอส เอส ดี ฮาร์ดดิสก์อะไรนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆต้องการนะครับ อันนี้จะเป็น ยู เอส บี ก็คือแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ที่มันสามารถมองเห็น เราก็เลือกเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ เป็นความจุใน พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนั่นเองครับ จากนั้นกดโอเคครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการเลือก Drive ที่เราจะลง นะครับผม Drive ที่เราจะลง น่าจะเป็น Drive นี้นะครับ ที่มีขึ้นว่า Windows เจ็ด นะครับผม จะเป็น Drive C ใน อ่าในเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ใน Mini Windows เอ็กซ์ พี เนี่ยจะปรากฏขึ้นมาเป็น Drive E นะครับ ที่เป็น นะครับความจุ หนึ่งร้อยจิกนะครับหนึ่งร้อยเก้าจิกเนี่ย ตรงนี้จะเป็น Drive D นะครับ ในคอมพิวเตอร์ทั่วไป Windows ทั่วไปที่เราลงเสร็จจะเป็น Drive D นะครับ แต่ตรง Windows Drive E เนี่ยจะเป็น Drive C นะครับผม แต่เนี่ยในโปรแกรม โปรแกรม Ghost เนี่ยมันมองเห็น สามารถทำให้เรามองเห็นแบบนี้นะครับผม อ่า จากนั้นนะครับ เราจะลงที่ Drive นี่นะครับ ที่เป็น Windows เจ็ด เนี่ย เราจะเห็นครับ เนี่ย Windows เจ็ด นะครับผม กดเข้าไปครับ จากนั้นครับ จากนั้นเราก็มาเลือกโอเคได้เลยครับ อ่า จะขึ้นปุ่มนะครับว่าเราต้องการ ที่จะ reset เอ้ย restore นะครับผม ไฟล์ที่ backup ไว้นะครับ หรือว่า คนที่ต้องการ ลง Windows ใหม่นะครับผม ก็กด yes ไปเลยครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับผม รออย่างเดียวครับ นะครับ restore นะครับผม รอไปครับผม จนกว่าจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ระบบกำลัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ restore นะครับผม restore ก็คือ เอ่อ ถอด พวกถอดโปรแกรมถอดรหัสที่อยู่ในไฟล์ Ghost นะครับ ลงไปในเครื่องนะครับผม ลงไปในเครื่อง ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการนะครับผม ไฟล์ Ghost นี่มาจากไหนนะครับ มาจากการที่เรา ลง Windows เสร็จนะครับ แล้วทีนี้เราต้องการที่จะ backup ข้อมูลเราเก็บ นะครับแอป backup ข้อมูลหมายถึงข้อมูลระบบนะครับ เป็น พวกโปรแกรม ประยุกต์โปรแกรมอะไรต่างๆ พวก Microsoft Word พวกโปรแกรม ชุดเครื่องมือต่างๆนะครับ Windows เองชุดเครื่องมือโปรแกรมเอออย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถ backup ได้นะครับ backup แล้วไปไหนก็เอามาทำแบบนี้ได้ครับ เป็นไฟล์ Ghost สมมุติ ข้อมูลเราหายนะครับ สูญหายอย่างเงี้ย หรือว่า Windows มีปัญหา Windows เกิดมีปัญหาปุ๊บ ที่เราก็สบายใจแล้วที่เรายัง backup ไว้นะครับผม backup เป็นไฟล์ Ghost แบบนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธี backup ไฟล์ Ghost นะครับ backup Windows นะครับผม เป็นของเราเองอย่างเงี้ยครับผม โดยใช้โปรแกรมนี่แหละ โปรแกรม เค เค ดี นะครับ เค เค ดี เค เค ดี V วี เจ็ด นะครับ Final อืม โอเค นะครับ ทีนี้ก็รอครับ รอจนกว่าจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ กด Restart นะครับผม จากนั้นก็จะใช้งานโปรแกรมได้นะครับ คือชุดนี้จะมีทั้งโปรแกรมแล้วก็ Driver มาในตัวเลยนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆทุกวันนี้ก็ แทบไม่ได้ลง Driver อะไรเลย นะครับผม โอเค ผมจะตัดไปตอนที่จะเต็มแล้วนะครับ เพื่อเป็นการ กระชับเวลาสักนิดนึงนะครับผม โอเคครับ ครับผมก็ตัดมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับ Ghost Complete นะครับผม ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ในการลง Windows นะครับผม โดยการ Ghost ผ่าน ยู เอส บี นะครับ อ่า นะครับผม อาจจะกรณีนี้นะครับ ถอดแฟลชไดรฟ์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม ก็จะบูตมาเมนู Windows ปกติเลยนะครับ นี่ครับ จบครับ โอเค รอแป๊บนึงนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ โปรแกรมนะครับ พื้นฐาน พวก Word พวก ไลน์ พวก เบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ ครับจอ จอเหมือนใหญ่เทอะทะนะครับ ก็จะปรับได้นะครับผม มาคลิกขวานะครับ แล้วก็มา Display Setting จากนั้นนะครับ มาตรง Advanced Display Setting นะครับ กดเลือก Resolution นะครับ ขนาดหน้าจอนะครับ กด Apply นะครับ อันนี้เอาสูงสุดนะครับ นี่นะครับ สูงสุดเลย ความละเอียดนะครับ โอเค หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก นะครับผม กด Apply โอเค จะมาหน้าปกติแล้วนะครับ ตัวหนังสือก็ไม่ใหญ่เทอะทะนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม กับการลง Windows นะครับ ขาดโปรแกรมไหนหรือว่า Driver ตัวไหนนะครับ ก็สามารถลงเพิ่มเติมได้ ไม่ยากครับ Acer เนี่ยไม่ยากเลยนะครับผม โอเค ครับ ท่านไหนชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม